ใครที่ตอนนี้ไม่อยากจะเสียคุณไปขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณก่อนนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ ไพ่จะออกมาตรงกับพลังงานของคุณไหม Justice พลังงานของคนราศีตุล คิงถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็สี่เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน แล้วก็คนราศีตุลนะคะ ในส่วนของคุณเนาะ คุณเป็นคนที่มีเหตุผล มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ มีความจริงจังจริงใจกับการใช้ชีวิต มีความจริงจังจริงใจ มีความ มั่นคงนะคะ เป็นคนที่ตรงไปตรงมาทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง เป็นคนเก่งมีความสามารถ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพึ่งพาใคร ไม่ค่อยไว้ใจใคร แล้วก็เป็นคนที่วางแผนชีวิตได้เป็นอย่างดีนะคะ พลังงานของคุณเนาะ หรืออาจจะหมายถึงความขี้หึงขี้หวง หมายถึงคุณมีคนที่อยู่ในใจของคุณก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ คนที่ไม่ยอมจะเสียคุณไปนะคะ เขาจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีคิงถือไม้แล้วก็มีควีนถือไม้ สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็8ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ ในส่วนของเขานะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของคุณกับเขาไม่ค่อยต่างกันนะคะ เป็นคิงแล้วก็เป็นควีนเนาะ แล้วก็เป็นไพ่ไม้มา3ใบนะคะ มีการรอคอย มีการเฝ้าคอยอย่างใจจดใจจ่อ น่าจะตัดสินใจที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง นั่นก็คือเดินทางมาหาคุณ หรือว่าติดต่อมาหาคุณ หากว่าตอนนี้คุณกับเขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ แต่อาจจะไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพลังงานของควีนถือไม้เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอยู่แล้ว แต่ว่าเขาน่าจะมีการวางแผนที่อยู่ในใจ หรือว่ารู้ตัวแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่เขาอยากทำในตอนนี้นะคะ เด็กถือดาบเป็นการตามมองตามส่อง เป็นการเฝ้าดูเฝ้าคอยมาสักพักแล้วนะคะ หรือว่าการติดตามดูคุณดูความเคลื่อนไหวของคุณไหมนะคะ 8ไม้เป็นการ เดินทางมาหาไหมนะคะ เป็นไม้ที่พุ่งตรงมาในทิศทางเดียวกันนะคะ ใครที่ไม่อยากจะเสียคุณไปนะคะ พลังงานของเขาตอนนี้อยู่ห่างไกลกับคุณ เฝ้ามองเฝ้าคอยคุณอยู่นะคะ อาจจะมาเซอร์ไพรส์คุณเดินทางมาหาคุณแบบกระทันหันก็ได้นะคะ ถ้ารู้ตัวแล้วว่าเขากำลังจะเสียคุณไปแล้วนะคะ มาพร้อมกับหัวใจมาพร้อมกับกามเทพนะคะ 5ไม้นะคะ หรือว่าเขารู้ตัวว่าเขามีคู่แข่งในความรัก คู่แข่งหัวใจหรือเปล่า 9ถ้วยนะคะ อาจเป็นเสน่ห์ของคุณไหม มีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาชอบคุณไหมนะคะ เด็กถือไม้นะคะ การเริ่มต้น อยากเริ่มต้นใหม่แล้วหรือเปล่า ตามมองตามส่องคุณอยู่ มีแต่คนเข้ามาชอบมาหลงรักคุณนะคะ ไม่ไหวแล้ว อยากเดินทางมาหา ไม่อยากจะเสียคุณไปแล้วนะคะ อยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อยากเป็นคนที่รู้ใจคุณนะคะ อยากแก้ไขปัญหา อยากทำตัวใหม่ให้ดีขึ้นนะคะ อยากกลับมาพูดคุย อยากกลับมาเป็นเจ้าของหัวใจนะคะ อยากกลับมาเป็นของคุณไหมนะคะ พลังงานของการแก้ไขปัญหานะคะ พูดคุยกันด้วยเหตุผลเนาะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ วันเวลาที่หมุนวนนะคะ หรือว่าเป็นพลังงานของการ move on เป็นวงกลมก็ได้นะคะ มีคิงถือไม้ขึ้นมาด้วยนะคะ ยังคงมี passion นะคะ ยังคงมีความปรารถนาในตัวคุณนะคะ The Hermit นะคะ หลังจากที่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเงียบ หรือว่าแอบมองดูคุณอยู่นะคะ คิดหาแนวทาง คิดหาแผนการที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ถือตะเกียงนำทางมาแล้วนะคะ 1 เหรียญ พลังงานของการกลับเข้ามานะคะ การเริ่มต้นใหม่ กลับมาขอโอกาส หรือว่ากลับมามอบความรู้สึกให้กับคุณใหม่นั่นเองนะคะ พลังงานของเขาคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ ตอนนี้รู้ตัวแล้วนะคะว่ามีคู่แข่งในหัวใจ ความมีเสน่ห์ของคุณนะคะทำให้คนเข้ามาชอบเนาะหรือว่าความไม่ใส่ใจความละเลยของเขา การไม่แสดงออกของเขาว่าเขารักคุณมากขนาดไหน หรือว่าคุณมีความสำคัญกับเขามากขนาดไหนนะคะ เก็บซ่อนอาการไว้ใช่ไหมโอเคนะคะ พอเริ่มรู้ตัวว่ามีคู่แข่งในความรัก มีคู่แข่งในความสัมพันธ์ มีคนเข้ามาจีบคุณ มีคนเข้ามาชอบคุณนะคะ ตอนนี้อยากแสดงตัวนะคะ อยากกลับเข้ามา อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากเป็นคนที่ดีขึ้น ปรับปรุงตัวเองใหม่ อยากแสดงความรู้สึกแล้วนะคะ พลังงานของ คิงถือไม้แล้วก็ควีนถือไม้เป็นคนที่มีความรู้สึกเหมือนกันนะคะ มีความจริงจังจริงใจเหมือนกัน แล้วก็มี passion เหมือนกัน เพียงแต่ว่าคิงถือไม้เขาจะแสดงออก แต่ควีนถือไม้ไม่แสดงออกนะคะ หลังจากที่ไม่แสดงออกแล้วก็รู้ตัวแล้วว่ามีคู่แข่ง ตอนนี้จะแสดงออกแล้วนะคะ จะแสดงออกว่าตัวเองมี passion มีความปรารถนาในตัวคุณขนาดไหนนะคะ อยากกลับเข้ามาใหม่ ไม่อยากจะสูญเสียคุณไปแล้วนะคะ อยากจะมาเป็นคนสำคัญของคุณ อยากจะได้รับโอกาสจากคุณนะคะ อยากมาเป็นเจ้าของหัวใจคุณอีกครั้ง อยากจะแสดงตัวนะคะ อยากได้โอกาสจากคุณอีกครั้ง หลังจากที่นิ่งๆเงียบๆไม่แสดงออกอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ ตอนนี้อยากแสดงออกแล้ว อยากมาเป็นเจ้าของหัวใจ อยากขอโอกาส อยากได้โอกาสจากคุณนะคะ นี่ก็คือพลังงานของคนที่ไม่ยอมจะเสียคุณไปในตอนนี้แล้วก็จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกนั่นเองนะคะ